พรฟ้าไม่เป็นไรใช่ไหมลูก
ไม่เป็นไรพ่อ แล้วพ่อล่ะ ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม
พ่อไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
ขอบคุณคุณมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณ ฉันกับพ่อต้องแย่แน่
ไม่เป็นไรครับ ผมว่ารีบไปหาหมอดีกว่าไหมครับ
ไปลูก
ค่าเอ็กซเรย์กับค่ายา ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมช่วยนะครับ
อย่างน้อย ขอเลขบัญชีไว้ได้ไหมคะ ถ้าฉันมี ฉันจะรีบโอนคืนให้ค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ นี่ยาครับ
ขอบคุณมากครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อย่างน้อยคุณก็ทำให้ฟ้ารู้ว่า คนดีๆยังมีอยู่ เราไปแจ้งความกันก่อนนะพ่อ แล้วค่อยกลับบ้านกัน
ยังไงต้องขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งครับ
อ่ะพ่อ พ่อ นั่งก่อนพ่อ
ผมว่า แอดมิดสักคืนดีไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่เป็นไร ผมไม่เป็นไรแค่มึนหัวนิดๆเดี๋ยวก็หายครับ
ถึงไม่แอดมิดก็หาที่พักนอนสักคืนดีไหมครับ
พ่อไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งรีบเดินทางเลย คือว่าข้างที่ทำงานผมมีที่พักที่ปลอดภัยและไว้ใจได้นะครับ
ยังเจ็บแผลอยู่ไหมลูก
ไม่จ้ะพ่อ แค่เฉียวนิดหน่อย
ไอ้ที่เราไปแจ้งความไว้อะ ตำรวจเขาจะตามเงินคืนให้เราได้ไหม เงินตั้งหมื่นอะพ่อเสียดายมากเลย
พูดตามตรงนะพ่อ เราคงต้องทำใจแล้วแหละ พ่อคงผิดหวังมากใช่ไหม ที่ไม่ได้เบาะแสแม่เลย
ถ้าจะบอกว่าไม่ผิดหวังก็คงโกหกอะ แต่ไม่เป็นไรนะลูก เรื่องแม่พ่อไม่มีวันท้อ
กินยาดีกว่าพ่อ จะได้พักผ่อน